โอ้ยร้อนๆเลย
เงินก็ไม่ต้องจ่ายแถมได้กินฟรี
เรียบร้อย
ออเดอร์ได้หรือยังครับ
อ๋อค่ะนี่ค่ะอ๋อนี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เจ้าของร้าน เจ้าของร้านอยู่ที่ไหนอะเจ้าของร้านเจ้าของร้าน
เอ่อคุณลูกค้าคะมีอะไรหรือเปล่าคะเรียกฉันมามีเรื่องอะไรไม่ทราบคะ
ก็เรื่องนี้ไง ผมสั่งพิซซ่าร้านคุณไป แต่ดูสิ ผมได้อะไรมาก็ไม่รู้อะ
อะไร ยังไงคะเอ่อ เดี๋ยวฉันขอดูก่อนนะคะ เฮ้ยทำไมพิซซ่าถึงเป็นแบบนี้ได้อะ เออคุณคะฉันไม่เคยทำพิซซ่าแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะคะ ฉันว่ามันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ
มันก็เป็นไปแล้วไงครับ คุณก็ดูสิ แหกตาดูสิ คิดได้ไงอ่ะ เอาฟองน้ำมาติดกับรูปพิซซ่า นี่คุณ ตั้งแต่เกิดมา ผมยังไม่เคยเจอกลโกงรูปแบบนี้เลยนะ หน้าด้าน โกงจะไม่รู้จะโกงยังไงแล้วสินะ
เออไม่ใช่นะคะฉันไม่เคยทำแบบนี้ให้ลูกค้าเลยค่ะฉันสาบานนะคะฉันไม่ทำแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องมาสาบานครับ พูดไปก็สองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง ไม่เคยได้ยินหรือไง ผมไม่เชื่อคุณหรอกนะ ถ้างั้นคุณก็จ่ายค่าเสียหายมาให้ผมดิ ผมจะไม่เอาเรื่องนี้ไปแฉให้ทุกคนรู้
เออคุณคะอย่าแชร์ร้านฉันเลยนะคะแล้วก็อย่าเอาร้านฉันไปโพสต์ลงในโซเชียลเลยนะคะไม่งั้นร้านของฉันเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันคืนเงินให้คุณก็ได้ค่ะ
ก็ได้ครับ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายมาให้ผมนะ ห้าพัน บาท ถือซะว่า ชดเชยในสิ่งที่คุณเนี่ยทำผิดพลาดแล้วกันนะ
ฮะ ห้าพันบาทโหเงินเยอะขนาดนั้นฉันไม่มีหรอกค่ะฉันขายของทั้งวันได้ไม่ถึงสองพันด้วยซ้ำอ่ะ
งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน เตรียมตัวต้อนรับคณะทัวร์ที่จะหลงหน้าร้านคุณได้เลย
เออคุณคะเดี๋ยวก่อนค่ะฉันจ่ายให้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณต้องสัญญากับฉันก่อนนะคะเมื่อฉันจ่ายไปแล้วคุณก็อย่าแชร์แล้วก็อย่าโพสต์ลงโซเชียลนะคะ
ได้ครับ
นี่ค่ะ ห้าพันบาท
แบบนี้สิครับ ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยหวังว่าครั้งหน้าคุณจะเช็คออเดอร์ให้ดีกว่านี้นะครับ ไม่ใช่สักแต่จะทำอย่างเดียว ผมว่าบางคนเนี่ยอาจจะมือบอนกลั่นแกล้งร้านของคุณก็ได้นะครับ ครั้งนี้ถือซะว่าเป็นบทเรียน ครั้งหน้าหวังว่าผมจะไม่เจอพิซซ่าฟองน้ำอีกนะครับ
ค่ะ ฉันสัญญาแล้วค่ะ ว่าฉันจะเช็คพิซซ่าทุกครั้งก่อนเสิร์ฟหรือว่าก่อนให้ไรเดอร์ทุกคนนะคะ จะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนค่ะ
ก็ดี
ฮะ ลูกค้าคนนั้น ทำตัวแปลกๆนะ ยังไม่ได้สั่งพิซซ่า แต่ห่อพิซซ่าออกไปด้วยมั้งเหรอ ฉันว่า ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากล นี่ค่ะคุณลูกค้า พิซซ่าปูอัดแฮมชีสรบกวนคุณลูกค้าเช็คพิซซ่าก่อนออกจากร้านด้วยนะคะ
นี่พิซซ่าหน้าอะไรเนี่ย แกทำพิซซ่าอะไรฉันกิน มันเล่นตลกกับฉันไงเหรอ
ตลกเหรอคะ ตลกก็หัวเราะสิคะ เป็นไงคะ พิซซ่าหน้าเนี้ยน่ากินแล้วก็ถูกใจไหมคะลูกค้า
ถูกใจบ้าอะไรอ่ะดีถ้าอย่างนั้นฉันจะไปจานลงโซเชียลให้คนเขารู้เลยว่าร้านแกรังแกลูกค้าตาดำๆอย่างฉัน
ลูกค้าตาดำๆก็เหรอคะ พูดมาได้ไม่อายปากนะคะ ลูกค้าใจดำๆนะสิว่า
ใจดำอะไรฉันไม่ทำอะไรแก
ทำอะไรไว้ก็รู้อยู่แก่ใจค่ะ หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง มีเหรอคะ กล้องวงจรปิดที่ร้านจะจับภาพคุณได้
ไม่ต้องมาสัมบัติสำนวน มีอะไรก็รีบๆพูดมาลีลาอยู่ได้
โอ๊ย
เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวนี้นะ นั่งลง ฝากจัดการด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เอาล่ะ เข้าเรื่องกันดีกว่า พวกคุณสองแม่ลูก มีอะไรจะสารภาพกับฉันไหมคะ ฉันจะให้โอกาสโดยการนับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง
ไม่มี
ในเมื่อฉันให้โอกาสแล้ว ไม่ยอมพูดออกมา งั้นก็รับกรรมไปซะ กินพิซซ่าฟองน้ำถาดนี้ให้หมด กิน
ไม่กิน ทำไมผมต้องกินล่ะ มันกินไม่ได้ ผมไม่ยอมกินเด็ดขาด
ฉันก็ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม แล้วอย่าหาว่าฉันใจร้ายแล้วกัน เมื่อวานพิซซ่าของฉันหาย เพราะว่าคุณสองแม่ลูก เป็นคนขโมยไปไง นั่นกล้องวงจรปิดของร้าน ก่อนจะทำอะไรเนี่ย คิดให้มันรอบคอบกว่านี้หน่อยนะคะ นั่งลงค่ะฉันไม่อนุญาตก็ไม่มีสิทธิ์ออกจากร้าน เลือกเอาละกัน ว่าจะกินพิซซ่าถาดนี้ให้หมด หรือว่าจะจ่ายค่าปรับให้ฉัน แล้วก็ไปนอนเล่นในคุกสักสองสามคืน
ฉันไม่กิน พิซซ่าแค่ถาดเดียว ฉันยอมเสียค่าปรับจะเท่าไหร่กัน
งั้น ฉันคิดเงินสิบล้านสิบล้านสิบล้านแลกกับการไม่ต้องกินพิซซ่าฟองน้ำ
สิบล้าน นี่แกจะบ้าแล้วเหรอฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกทั้งเนื้อทั้งตัวมีไม่ถึงสิบบาทเลย
ถ้าไม่มีเงินก็ต้องกิน และ อย่ามาตุกติกกับฉันนะคะ เพราะว่าฉันนะ ไลฟ์สดอยู่
ฮะไลฟ์สดนี่คุณบ้าไปแล้วหรือเปล่าไลฟ์สดแบบเนี้ยร้านคุณเสียหายได้นะครับ
ไม่กลัว ฉันน่ะเหรอจะเสียหายพวกคุณสองแม่ลูกมากกว่าที่จะเสียหายอะ นี่ คดีลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ฉันบอกไว้ก่อนเลยรู้ถึงไหน อายถึงนั่นแถมไม่พอโดนตราหน้าว่าเป็นหัวขโมยตลอดชีวิต
ก็ช่างมันสิ นั่นมันก็เรื่องของผมอะ
เหรอคะ แล้วคุณล่ะ คุณรับได้เหรอคะ เวลาไปเดินตลาดก็เจอแต่คนลุมด่า แล้วว่าคุณว่าเป็นหัวขโมยคุณแน่ใจเหรอ ว่าคุณจะใช้ชีวิตโดยไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นได้อะ
ไม่ค่ะ
คุณฟังนะคะ ถ้าเกิดวันหนึ่ง คุณไม่อยู่ขึ้นมาแล้วลูกคุณเนี่ยจะใช้ชีวิตยังไงคะ ถ้าเขา ยังเป็นหัวขโมยแบบนี้
ฉันขอโทษนะคะ ฉันคิดน้อยไปเองอะค่ะเรื่องทั้งหมดอะมันถึงได้บานปลายไปขนาดนี้ฉันจะยอมกินพิซซ่าถาดนี้เองค่ะ แต่ว่า อย่าจับเราสองแม่ลูกส่งตำรวจเลยนะคะถ้าเราสองคนติดประวัติขึ้นมา เราจะหางานทำกันไม่ได้
เออผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำอะไรไปแล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองให้มากกว่านี้ ผมสัญญานะครับว่าต่อไปนี้ผมจะไม่ลักเล็กขโมยน้อยอีกแล้วก็จะใช้ชีวิตบนความซื่อสัตย์แล้วก็ไม่โกงใครอีกครับสาบานเลยครับ
ฉันดีใจนะคะที่พวกคุณสองแม่ลูกคิดแบบนี้ได้ และฉันเชื่อค่ะว่าพวกคุณสองคนจะเป็นคนดีของสังคมได้ ในเมื่อได้รับโอกาสแล้วก็ควรรักษาให้ดีอะไรที่ผิดก็ไม่ควรทำฉันว่ามันไม่คุ้มกับโทษที่พวกคุณได้รับหรอกนะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ให้โอกาสสองแม่ลูกอย่างเรา ขอบคุณจริงๆค่ะ
ค่ะ ฉันดีใจนะคะที่พวกคุณสองแม่ลูกกลับตัวกลับใจ และฉันเชื่อค่ะว่าสังคม จะให้โอกาสพวกคุณแน่นอน
แม่ขอโทษนะลูก แม่สั่งสอนลูกไม่ดีเองเรื่องมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ แม่ขอโทษนะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ
ครับแม่
ทำอะไรอะ อะไรของเขาอะ โอ๊ย
นี่ครับของคุณห้าร้อยบาทครับ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อเงินทอน เฮ้ยเงินเงินของฉันหายไปไหน เฮ้ย ทำไมไม่รู้แบบนี้เนี่ย ใครขโมยไปเงินของฉันล่ะเงินของฉันขโมยอยู่ไหนวะขโมยขโมย
ขโมยเหรอคะ อ๋อเมื่อกี้ฉันเห็นมีคนคนหนึ่งมาตัดกระเป๋าของคุณแล้วก็เดิน ไปไปทางนู้นค่ะ ทางนู้นเลยค่ะ
อ๋อ ทางนู้นใช่ไหมครับถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
โอ้ยกล้าขโมยเงินของฉันใช่ไหมโดนแน่
คุณเงินค่านมเนี่ยไม่เอาแล้วค่ะคุณคุณ คุณทำอะไรของคุณเนี่ยไปขโมยเงินเขามาทำไม มีเรื่องอะไรหรือเปล่าอ่ะ
ได้เงินมาไหมไหนละเงินเอามาสิ
ได้สิ นี่ไง แต่ว่าเธอต้องบอกฉันก่อนว่ามีเรื่องอะไร
เอามาก่อนเถอะนาเดี๋ยวคุณก็รู้เองว่าเรื่องทั้งหมดเป็นยังไงตามฉันมาก็พอ
เอ้าคุณ อะไรของเขาวะ เฮ้ย
พ่อค้าคะพอจะเห็นผู้ชายตัวสูงๆใส่ป้ายนมโคบนหัวมาซื้อนมบ้างไหมคะ
อืมรู้สึกว่ามีคนหนึ่งนะครับ แต่เขาไม่ได้มาซื้อหรอกนะครับ คือเขามาขอนมที่ใกล้จะหมดอายุ บอกว่าจะไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้ละ
นั่นไงฉันว่าแล้วเชียวไอ้ผู้ชายคนนี้เนี่ยหัวหมอจริงๆเลยนะ คิดเหรอว่าทำอะไรไว้แล้วไม่มีใครรู้อะแต่เสียใจด้วยนะฉันรู้ทันแกทุกอย่าง
นี่น้องพูดเรื่องอะไรเหรอ แล้วมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าหรอกค่ะไม่มีอะไรแล้วเขามาซื้อนมบ่อยไหมคะหรือว่านานๆเข้ามาที
ช่วงนี้มาทุกวันเลยนะครับ ซื้อนมไม่ถึงห้าลิตร แต่ก็เอาถังใบใหญ่มาสองสามใบ ไม่รู้ว่าเอามาทำไมเยอะแยะครับ
อ๋อขอบคุณนะคะ
รอฉันด้วยสิรอฉันด้วย
นี่แหละที่ฉันจะจะบอกคุณว่าฉันเห็นอะ
เห็น เห็นอะไรคะคุณฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่คุณถ้ามีอะไรจริงๆเนี่ยก็รีบพูดมาเถอะนะจะลีลาเพื่อ
คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ใส่ให้ล้นไปเลย จะได้กำไรเยอะๆ
นั่นมันพ่อค้าที่ขายนมในหมู่บ้านนี่ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ย เอานมใส่ในถังเป็นมาได้เหรอ งั้นแสดงว่าที่ผ่านมาฉันก็กินนมผสมน้ำมาตลอดเลยอะดิ หืมผิดกลางมากนะที่ทำแบบนี้ ฉันเนี่ยอุตส่าห์สงสารเห็นว่าแกเป็นคนขยันก็เลยช่วยอุดหนุนแต่ไม่คิดเลยว่าจะชั่วแบบนี้ ผิวใกล้ๆดีกว่า
เฮ้ย ใครอ่ะ ฉันถามว่าใคร ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ใครวะ ก็ไม่มีใครนี่หว่า สงสัย โอ้คงจะแว่วไปเอง
โอ้ยเกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ ดีนะที่ฉันไหวตัวทันอ่ะ หืมไอ้เท้านี่ก็บ้าจริงเลยไม่หยิบทำไมตอนนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ผมว่า
นี่แหละที่ฉันอยากจะบอกคุณอ่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยมันเร็วมากเลยนะคะเล่หาบนมขายทุกหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นตามโรงเรียนหรือว่าตามชุมชนและชาวบ้านแถวนี้เนี่ยก็ไม่มีใครรู้ไงก็เลยช่วยซื้อนมทุกหมู่บ้านเลยอ่ะ
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง นี่คุณที่ชาวบ้านเขาซื้อเพราะความสะดวกสบายไม่ต้องออกไปข้างนอกไง แต่ไม่คิดว่ามันเนี่ยจะทำเรื่องชั่วแบบนี้ แล้วเราเนี่ยจะสั่งสอนมันยังไงดีมันถึงจะหลาบจำและไม่ไปหลอกคนอื่นเขาอีกอ่ะ
ไม่ต้องห่วง ฉันคิดแผนออกแล้ว
นี่ครับ แต่เอ๊ะทำไมช่วงนี้คุณซื้อนมนิดเดียวล่ะครับ ช่วงก่อนเนี่ยซื้อตั้งเยอะเลย
อ๋อพอดีว่าช่วงเนี้ยคนที่บ้านไม่ชอบกินนมเท่าไหร่อะค่ะ ใครจะอยากซื้อน้ำเปล่าผสมนมของแกค่ะ ลูก ฉันรู้ทันคุณหมดทุกอย่างละ ดูดูมันทำสีหน้าซื่อคุณหลอกคนอื่น
อ่านี่ครับสองร้อยบาท
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ อ๋อพ่อค้าคะ เงินที่คุณโดนขโมยไปเนี่ยเอ่อเจอตัวมันไหมคะหรือว่า โดนขโมยไปแล้วจริงๆ
ใช่ครับโดนไอ้พวกนั้นอะขโมยไปแล้วจริงๆถ้าผมเจอตัวมันนะผมจะอัดให้น่วมเลยอีกอย่างเงินที่พวกมันขโมยไปเนี่ยก็เป็นเงินเก็บของผมตลอดทั้งปีเลยครับอยู่ดีๆพวกมันก็ขโมยเงินผมไปง่ายเลยอะ โอ้ย ยิ่งคิดยิ่งแค้นไอ้พวกเห็นแก่ตัว
แกนะสิที่เห็นแก่ตัว เอานมปลอมมาหลอกขายให้ฉันแล้วยังมีหน้าไปว่าคนอื่นเขาอีก อ๋อจะว่าไปเนี่ยก็น่าเสียดายนะคะ เอ่อฉันว่าไอ้โจรพวกนั้นอ่ะมันสมควรโดนแบบนั้นแล้วค่ะไอ้พวกที่ชอบหลอกลวงคนอื่นชอบทำมาหากินที่ไม่สุจริตมันก็สมควรล่ะ คุณว่าไหมคะ
เออครับ ใช่ครับใช่ครับ ถ้างั้นผมขอตัวกันนะครับ
อ๋อเชิญค่ะ
ครับ
โอ๊ยตายแล้ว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  ขอโทษนะคะคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยดูสินมของผมมันหกหมดแล้ว โอ้ยเดินบ้าบออะไรไม่ดูทางวะ
ขอโทษนะคะขอโทษจริงๆค่ะ แต่เอ๊ะทำไมนมที่คุณขายเนี่ยดูสีมันจางจางเหมือนนมผสมน้ำเปล่าเลยอะค่ะ
ใช่ เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนจริงด้วย
นี่คุณจะพูดอะไรอ่ะคิดให้ดีๆหน่อยนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ผมเนี่ยเอาเรื่องคุณแน่
เอาเรื่อง <laughs> กลัวจังเลยค่ะ แต่ดูสิคะนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ดูสีจางจางเหมือนผสมน้ำเปล่าเลยอะ เจ้าของฟาร์มคะทางนี้ค่ะ คุณว่าไหมคะว่านมที่ผู้ชายคนนี้ขายเนี่ยดูสีมันจางๆเหมือนผสมน้ำเปล่าเลยอะ
ใช่ครับ นี่เป็นนมผสมน้ำเปล่าชัดๆเลยครับ
นี่คุณพูดจาบ้าๆอะไรของคุณอ่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อีกอย่างนมของผมก็เป็นนมโคร้อยเปอร์เซ็นต์คุณผมพูดจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่น
หลักฐานกองอยู่ตรงหน้าคุณยังมีหน้ามาแทอีกเหรอยอมรับมาเลยนะคะว่าคุณทำอะไรกับนมที่เอามาหลอกขายให้ฉันกิน
ทำอะไร คุณผมยังไม่ได้ทำเลยนะ นี่คุณมาใส่ร้ายกันแบบนี้ไม่ได้นะครับ
แต่ว่าฉันมีหลักฐานนะคะก่อนที่คุณจะพูดอะไรคิดให้มันดีๆซะก่อน เนี่ยใครกันนะที่แอบเอาน้ำประปาใส่ลงในถังที่มันมีนมอยู่
อ๋อที่แท้ก็เป็นคุณนี่เอง ถึงว่าล่ะวันนั้นฉันไม่ได้หูแว่วไปนี่หว่า
ใช่ฉันเองและทีนี้ก็ยอมรับความจริงมาเลยนะว่าสิ่งที่ฉันพูดมันเป็นเรื่องจริงทุกอย่าง
ใช่ สิ่งที่คุณพูดเป็นความจริงทุกอย่าง ผมแอบเอาน้ำผสมกับนมเองแหละเพื่อที่จะได้เพิ่มปริมาณไงอีกอย่างตอนผมขายก็จะได้เงินเยอะๆไงไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
นี่พ่อค้าทำแบบนี้ได้ไง ฉันเนี่ยใช้เงินซื้อนมพวกนี้มานะ ที่ฉันซื้อเนี่ยฉันต้องการนมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นมโคผสมน้ำแบบนี้ แถมไม่พอนะคะ ผสมน้ำประปาอีก คิดได้ไงอะพ่อค้า
ใช่ครับ แถมไม่พอนะครับ นมที่เอามาจากผมก็เป็นนมที่ใกล้จะหมดอายุแล้ว ไม่ยอมลงทุน และยังจะหวังผลกำไรอีกเหรอครับ
ใช่ และสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ย มันคือการจงใจและหลอกลวงผู้บริโภค แล้วคุณจะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงคะ ถ้าคุณจะจ่ายเงินเนี่ย คงไม่ใช่น้อยๆเลยนะ เพราะว่าทำมันนานแล้วนี่
ใช่
เออเออผมขอโทษนะครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีก <laughs> คุณครับ ผมขอโทษจริงนะครับ ขอร้องนะครับ ให้อภัยผมเถอะนะครับ นะครับคุณ
มันสายไปแล้วล่ะค่ะ ไม่มีใครสามารถให้อภัยคุณกับสิ่งที่คุณทำลงไปได้หรอก
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปรับสารภาพกับตำรวจทุกเรื่องเลยนะครับ แล้วก็ยอมรับโทษตามกฎหมายทุกอย่างเลย ครับ เอ๊ะคุณ ถ้างั้นคุณเป็นพยานแล้วก็พาผมไปส่งตำรวจเลยนะครับ
ได้สิ ถ้านายยอมรับผิด ฉันก็พร้อมที่จะเป็นพยาน ว่านายอะสารภาพแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองทำไป
คนแบบนี้ต้องให้กฎหมายลงโทษ เอ่อ ฉันขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ทำให้ฉันและคนที่เนี่ยตาสว่างสักที ถ้าไม่มีคุณเนี่ย พวกฉันก็คงโดนไอ้พ่อค้าเนี่ยหลอกไปตลอดแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนที่นี่ก็เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันนั่นแหละค่ะ ถ้าเราไม่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา แล้วใครล่ะคะ ที่จะช่วยเรา
<laughs> ก็จริงค่ะ